สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องสีดอขุนเงินนะครับผม ครับวันนี้ผมควาญรักก็ เดินทางมาหาช้างหนุ่มรูปหล่อนะครับที่บ้านทลาด เดี๋ยวจะเป็นเชือกไหนเดี๋ยว ติดตามไปดูกันเลยนะครับผม วันนี้ผมก็จะพามาดู แปลงหญ้าของ ช้างของเรานะครับที่ ปลูกเรียบร้อยนะครับ นี่ครับผมเป็นแปลงหญ้า หญ้านี่ก็เป็นหญ้าเนเปียพี่น้องที่ว่าปลูกไว้ให้ช้างนี่แหละครับ นี่พูนครับพูนก็เพิ่นก็ ปลูกบ่ทันได้ปลูกหลายดอกครับเพราะว่าตอนนี้บ่ทันมีพันธุ์ครับ บ่ทันมีพันธุ์หญ้าปานใดครับ นี่ครับกำลังงอก เพราะว่าหม่องนี้นี่เพิ่นสิใช้การอ่า ไถเป็นร่องไว้แล้วก็ ถมเอาครับ นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆครับ เพิ่นก็บ่ได้ปลูกแต่หญ้าเด้พี่น้องเพิ่นก็มีหลายอย่างครับ นี่ หญ้า ก็ผสมประสานกันอยู่นี่แหละครับ นี่ก็สิเป็นอ่า ต้นสับปะรดครับต้นบักนัดละพี่น้อง นี่ที่ว่าไอ้ เพิ่นได้หนอมาจากไอ้ที่ว่าเพิ่นเอาต้นมาแจกนี่แหละครับนี่เพิ่นเอามาปลูกไว้ แซมไว้ครับ ไว้ถ้าให้ช้างเฮาได้กินครับ อ่าฝั่งนี้ก็สิเป็น อ้อยครับ อ้อยที่ว่าเพิ่น ปลูกไว้นี่แหละครับนี่เตรียมไว้ให้ช้าง ของเฮานี่แหละครับ แต่ว่า ผมก็ยังบ่ทันบอกพี่น้องเด้อว่าเป็นของ ช้างเชือกใดครับเดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งครับ นี่ครับเพิ่นเฮ็ดดีสุดยอดครับนี่ ก็ปลูกหญ้าให้ช้างแล้วก็มี นี่ครับก็สิเป็นต้นอ่า ต้นบักฟักบักแฟงนี่แหละพี่น้อง นี่ เพิ่นปลูกไว้เต็มอยู่นี่แหละครับ คุณครับ โอ้ยาวไปพุ่นครับ นี่ก็สิเป็นอ่า หมักแตงโมพี่น้องนี่ หมักแตงโมเพิ่นก็ปลูกคือกันครับนี่ นี่ครับไดเนาะว่าหันเห็นหน่วยน้อยๆเพิ่นอยู่ทางไหนเนาะ นี่ครับ เป็นเครือเพิ่นครับบ่ทันออกหน่วยดอกครับ นี่ครับหน่วยกำลังไอ้ จอครับนี่หน่วยน้อยๆครับเป็นแตงโม เพิ่นปลูกหลายอย่างพี่น้องนี่ นี่ครับ หน่วยกำลังจอครับนี่ กับเพิ่นก็ใส่เอ่อปุ๋ยขี้งัวพี่น้อง นี่ครับ ก็เพิ่นก็สิปลูกไว้ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับนี่บ้านเพิ่น นี่ครับ บ้านของเพิ่น นี่ก็ยังบ่ทันได้เจริญเติบโตปานใดครับเพราะว่าบ่ค่อยมีฝนพี่น้อง นี่มีแต่แตงโมครับพูนยาวไปพูนละครับพูน โอ้คันเป็นหน่วยมานี่บ่สนากินเด้พี่น้อง ไอ้นี่ก็สิเป็นแปลงบักพริกครับ บักพริกเพิ่นก็ยังบ่ทันออกหน่วยดอกครับนี่ กำลัง อ่าเป็นดอกคือกันล่ะครับ นี่ ปลูกหลายอย่างหลายแนวครับปลูกเอ่อ เศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละพี่น้องเทิงปลูกหญ้าให้ช้างเทิงปลูกเอ่อของไว้ถ้ากินกับบ้านกับเรือนเฮานี่แหละครับ นี่ก็สิเป็นอ่า บักถั่วฝักยาวครับ หน่วยก็บ่ทันออกคือกันล่ะครับออกแต่หน่วยน้อยๆน้อยๆครับนี่ ครับเดี๋ยววันนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งช้างครับ นี่ครับเฮาก็ได้เดินทางย่างมาฮอดแล้วพี่น้อง ก็บ่แม่นผู้ใดดอกครับก็หนุ่มหล่อเฮา นี่แหละครับพายชัยมงคล เจ้าอ้วนของเฮานี่แหละครับผม นี่ มื้อนี้ ควานต้นก็ได้ เอาอ่าสับปะรดกับก้านบักพร้าวครับ ไว้ให้ชัยมงคลกินครับ เพิ่นก็ย่างมาทักทาย สงสัยเพิ่นสิมาถามควาญรักครับว่า มาจากไหนเนาะเพิ่นสิว่าติเนาะ นี่ครับ ชัยมงคลน่ะตอนกลางคืนเพิ่นก็เอามาผูกอ่าหลักไว้นี่แหละครับ ผูกต้อหม้อไว้นี่ เพราะว่า เอ่อ ยามเว้นนี่แถวนี้สิผูกบ่ได้เด้พี่น้อง ผูกบ่ได้ครับเพราะว่า แดด บ่มีห่มครับ ยามเว้นนี่เพิ่นก็สิเอาอ่าชัยมงคลนี่แหละครับ ไปผูกไว้อยู่ไอ้ พู้นล่ะครับ อยู่สะพานครับอยู่ใต้สะพานพู้นล่ะพี่น้อง นี่ครับ หลังจากที่เพิ่น ได้ตัดแต่ง ให้ประกำใหญ่ของบ้านทลาดนี่แหละครับที่ว่ายังมีชีวิตอยู่เก้าสิบแปดปีคุณตาเขียวครับ ได้มาตัดแต่ง ปลายง่าให้นี่ครับก็โอ้รูปหล่อเด้พี่น้อง ตัดออกแล้ว ไอ้ก็การตัดแต่งก็คือว่าเราอยากให้ เพิ่น ได้ ใส่มือใส่งวงเพิ่นนี่แหละครับ กินหญ้ากินอาหารได้สะดวกสบายแล้วก็ แต่งตัดแต่งปลายครับเพราะว่าไอ้ปลาย ง่านี่สิแตกดูครับก็ตัดแต่งให้โคนได้ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ นี่ก็ ยังอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีดีเด้พี่น้องนี่ อ้วนตึบเลยครับ สถานที่หม้องนี้ก็เจ้าของเพิ่นก็ถมดินไว้ครับ ก็น่าสิมีโครงการที่ว่าเพิ่นสิมา เฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนนี่แหละครับ แถวนี้ อันนี้ครับเพิ่นก็ปลูกหญ้าไว้ อยู่ข้างฝั่งนี่แหละครับเพื่อว่าอ่า กันดินพี่น้อง นี่ครับ กันดินบ่ให้ ดินไหลครับ เนี่ย ฝั่งนี้ครับพูนปลูกไปอ้อมไปพุ่นละครับพูน ก็โดนๆมาหาเพิ่นเที่ยครับ เพราะว่า ชัยมงคลก็บ่ได้อยู่นำกันกับสีดอขุนเงินเดี๋ยวนี้ เพิ่นก็เลยย้ายมานี่แหละครับย้ายมาอยู่บ้านเพิ่นครับ แต่ก่อนนั่น อยู่บ้านของควาญรักนั่นเลี้ยงปลาได้ครับบัดนี้ก็ หญ้าหมดอาหารหมดครับอยู่ทางพุ่น ควาญต้นก็เลยได้ย้ายชัยมงคลมาอยู่บ้านนี่แหละครับ เพื่อสิ บ่ได้เที่ยวไปเที่ยวมานะพี่น้อง เพราะว่าไกลครับ ไว้อยู่นี่ก็สิสะดวกสบายควรบ่ได้ไปปานใดครับหญ้าอาหารก็ เพียบพร้อมพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณจักเอ่อ ห้าโมงแลงครับ อากาศก็กำลังเย็นๆครับ นี่แหละครับช่วงนี้แหละพี่น้องช้างสิกินหญ้ากินอาหารได้เต็มที่ครับเพราะว่า อากาศบ่ร้อน เพิ่นก็สิผ่อนคลายคือกันกับคนนี่แหละครับ เป็นช้างที่ นิสัยดีมากๆเลยครับชัยมงคลนี่ขนาดเอ่อบ่แม่นควาญมาอยู่ใกล้ๆก็ ก็บ่ได้ มีปัญหาอิหยังครับบ่ได้มีความดุร้ายอิหยัง ชัยมงคลนี่อยู่ในวัยอ่าสิบ เอ็ดปีครับ แต่ว่าเป็นช้างที่ โตเร็วครับใหญ่เร็วพี่น้อง การกินอาหารของเพิ่นนี่ กินหลายครับ กินหลายแล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ นี่ถ้าชัยมงคลสมบูรณ์จั่งซี้ไปตลอดนี่ อ่าบ่น่าสิเกินสิบสามสิบสี่ปีก็น่าสิตกมันแล้วครับ อย่างโดน ก็บางเชือกก็ สมบูรณ์เต็มที่อีหลีก็ สิบสองปีครับก็ตก ก็แล้วแต่ร่างกายของ อ่าช้างเราครับ ว่าเพิ่นสิสมบูรณ์ขนาดใด เดี๋ยวเพิ่นสิตก ยามใดครับ นี่เพิ่นก็สิ ให้บ่ทันหลายครับให้เที่ยละน้อย แต่ว่าให้ดุอ่าดุดุให้หลายเที่ยครับ ให้กินหมดแล้วจั่งให้อีกครับ ครับก็ฝากติดตามช่องนำเด้อครับเด้อช่องสีดอขุนเงินครับฝากเป็นกำลังใจฝากกด ซับสไครบ์ ครับกดกระดิ่งครับผมสวัสดีครับ